ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คุณหมอที่หล่อที่สุดในปัตตภีนาทีนี้ไม่เกินจริง คุณหมอเหอซูเย่จากซีรีส์โรแมนติก feel good สมัยใหม่ รักเธอที่สุดเลย หรือ The Best Thing ของค่าย iQIYI รับบทโดยจางหลิงเฮ่อ ประกบคู่นางเอกสาวพราวเสน่ห์สวีรั่วหานนั่นเอง คุณหมอเหอซูเย่เป็นแพทย์แผนจีนระดับปริญญาเอก เป็นอาจารย์หมอเชี่ยวชาญด้านมะเร็ง ฟังดูแก่มาก แต่จริงๆแล้วยังหนุ่มฟ้อนหล่อเฟี้ยว อายุแค่ สามสิบเอ็ด แถมชอบเล่นสเก็ตบอร์ด อย่างเท่ค่ะ แม้จะเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลใหญ่ แต่ทุกๆเสาร์เขาก็จะมาช่วยรักษาคนไข้ที่คลินิกชุมชน แล้วก็ที่นี่เองที่ทำให้เขาได้พบกับเซินซีฝาน สาวสวยคนเก่งรักการทำงาน ที่กลายมาเป็นคนไข้เพราะอาการนอนไม่หลับ แค่ได้สบตากันครั้งแรก พระเอกก็ปิ๊งนางเอกทันที แต่ด้วยความเป็นหมอนะ จะให้รุกหนักเกินไปก็คงจะดูไม่ดีค่ะ แรกๆจึงได้แต่เอาใจใส่ถามไถ่ดูแลอาการนางเอกเป็นหลัก พอรู้ว่านางเอกมีแฟนแล้วก็ซึมไปพัก มายิ้มหน้าบานอีกที ก็ตอนที่นางเอกเลิกกับแฟนจ้า อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นหรือเปล่านะ แล้วความชั้นเชิงของคุมเขาก็คือ การอ่อยแบบ no limit skill อ่อยเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า ค่อยๆหยั่งท่าทีนางเอกแบบใจเย็น ตอนนางเอกเผลอออกอาการ เพราะว่าเข้าใจผิดว่าพระเอกเป็นพ่อม่ายลูกติดนั้นฮาฝุดๆ ฉากกินข้าวหลังเฉลยความจริงคือ The Best ค่ะ ทีมนักแสดงยอดเยี่ยมจริงๆ หนุบนิบมาก แล้วจากนั้นเหมือนคุณหมอของเราจะเริ่มมั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว สาวชวนกินข้าวครั้งแรกก็นัดไปที่ห้องซะแล้ว ทำท่าเหมือนไม่ได้คิดอะไรไม่ดีแม้แต่นิดเดียวนะคะ ส่วนนางเอกนั้นเลิกลักไม่ไหว ยิ่งหลังๆ พระเอกชวนกินเมนูสุขภาพที่ห้อง เหมือนเป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์ นางเอกก็ยิ่งหวั่นไหวหนักค่ะ เกือบเผลอขโมยจุ๊บพระเอกตอนนอนหลับ แหม่เสียดายโดนรุ่นน้องพระเอกขัดจังหวะซะได้ พระเอกเสียดาย ยายก็เสียดายค่ะ แบวตามคาดค่ะ First Kiss นั้นเป็นนางเอกที่เผลอใจรุกก่อนจนได้ พระเอกของเราไม่รอช้าเอาคืนอย่างไว จุบมาจุบกลับ แอบโกงเล็กน้อยที่ดีกรีความหนักหน่วงเท่านั้นเอง เป็นอีกเรื่องที่ไปครึ่งทางแล้วก็ยังหวานหนัก feel good ทุก อี พี ครึ่งที่เหลือนะคะ ก็จะมีปมดราม่าโผล่มาเล็กน้อย เรื่องนางเอกไปเรียนต่อเมืองนอกค่ะ แต่จะยังไงยายก็ยังเทใจว่าคู่พระนางของเรานั้นก็จะต้องเสิร์ฟความหวานกันจนมดขึ้นจอแน่ๆ และ confirm กันมาจากคุณน้องชายสุดหล่อจางหลิงเฮ่อนะคะ ว่าผู้ปกครองเนี่ยรับทราบแล้วว่าฉากจูบนั้นจะมีมาเสิร์ฟให้ฟินกันจนนับนิ้วไม่ไหว ใดๆ สุดท้ายหวังอย่างยิ่งว่าเรื่องเนี้ยจะจบดี happy happy ค่ะ ใครชอบซีรีส์โรแมนติก feel good สอดแทรกความรู้เรื่องการแพทย์แผนจีนได้แบบสมจริง ดูสนุก พระนางเคมีฉ่ำ จุ๊บเก่งทั้งคู่ ตามไปดูกันได้เลยที่ iQIYI จำนวน ยี่สิบแปด ตอนจบค่ะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย